สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะ หลังจากที่คลิปที่แล้วได้อธิบายเรื่อง การทำงานการเขียนไอมาโครนะ ที่จะใช้กับ หน้าเว็บที่มีการสุ่มเรื่อง attribute ID และ class นะครับ หรือสุ่มในตัวข้างตัวหนังสือที่อยู่ภายใน นะ จะทำงานยังไงแบบไหนนะฮะสิ่งสำคัญคือเราต้องหาจุดอ้างอิง นะครับ จุดแรก และเป็นจุดที่อยู่ใกล้เคียง กับเป้าหมายที่เราต้องการเพิ่ม ตัว attribute ของเราเข้าไป นะครับ แล้วก็ใช้ attribute ตัวนั้นที่เราเพิ่มเข้าไปเนี่ยให้ ไอมาโคร อ้างอิง ไม่ว่าจะเป็นการ กดปุ่ม การกรอกข้อความต่างๆ หรือการ delete การลบ การเปลี่ยนแปลงต่างๆ ในบนหน้าเว็บ เพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายที่เราต้องการตั้งไว้นะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นวิดีโอแบบ private นิดนึงสำหรับคนที่ซื้อ e-book เท่านั้นนะ ก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมว่าแล้วถ้าสมมุติว่า เราไม่เลือกทางที่เคยอธิบายไปเมื่อเดี๋ยวนะครับสักครู่ เดี๋ยว ที่อธิบายไปเมื่อวานนี้ ไม่เลือกทางนี้ได้ไหม นะครับ ถ้าเกิดกรณีที่แท็ก P ในนั้นนะครับมี2แท็กล่ะ นะครับ ถ้าเกิดกรณีแท็ก P มี2แท็ก อย่างนี้เหมือนที่ผมคลิกอยู่ จะใช้วิธีไหนในการที่จะ เขียนโค้ด เพื่อที่จะทำการ add set attribute ที่เกี่ยวที่เราต้องการเข้าไป นะครับ ก็นี่คือโค้ดเมื่อวานนี้เดี๋ยวผมจะทำการคัดลอกไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวคุณไปโหลดเอานะ ผมจะคอมเมนต์ไว้นะครับ คอมเมนต์ไว้ อย่างนี้ นะครับ โอเค ผมขอรวมไว้ที่บรรทัดเดียวนะ ก็โค้ดชุดเดิมนี่แหละครับ ที่ผมต้องคัดลอกอย่างนี้ไว้เพราะว่าเดี๋ยวคุณก็ เขาเรียกอะไรไปดาวน์โหลด แล้วก็ไปเรียนรู้เอาเองนะผมจะเอาไว้ที่ Google Drive แล้วก็เดี๋ยว ปล่อยลิงก์ดาวน์โหลดไปที่โพสต์ในแฟนเพจนะครับ หรือไม่ก็โพสต์กลุ่มนะ สำหรับใครที่เป็นสมาชิกก็สามารถเข้าไปเรียนรู้กันได้ นะครับ อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะ ส่วนโฆษณาเนี่ยถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ ขอละครับ อย่ากดข้ามกันเลย หรือจะอย่าบล็อกโฆษณากันเลย เพราะว่า มันก็เป็นอีกช่องทางนึงที่ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำงาน และการที่จะถ่ายทอดความรู้ตรงนี้ที่ผมมีอยู่นะครับ ก็ฝากแชร์ ฝากไลค์แล้วก็อย่าบล็อกโฆษณากัน อย่าข้ามโฆษณากันก็พอนะ ถือเป็นรายได้ ครับก็มาต่อกันเมื่อกี้คุณบอกว่าสมมติว่าเราบอกว่าเราพยายามเข้าถึงแท็ก p แล้วทำการ set attribute นะครับถ้ากรณีอย่างนี้ผมลองรันตัวนี้ดูนะ ปึ๊บ ลืมครับ ช้าเลยเอาใหม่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  เอาใหม่นะ ผมขออนุญาตเพิ่มเป็น fast แล้วกัน ปึ๊บนะครับมา ดูซิว่าเขาจะ attribute ถ้าผมไม่แก้ไขอะไรเลยนะ เอาโค้ดเดิมที่ผมได้ทำงานคลิปที่แล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ปึ้ง สังเกตนะครับ เขาจะมา add id กูที่เราพูดถึงเมื่อวานนี้ อยู่ใน p ตัวแรก ซึ่ง p ตัวเป้าหมายของเราคือ p ตัวนี้ ที่เราต้องการให้เขากดปุ่ม ผลที่ได้ก็คือถ้า event สำหรับการคลิก อยู่ปุ่มนี้ เวลาสมมติว่าเรากดปุ่มแล้วอีเวนต์ของหน้าเว็บนะ ที่เขาจับกระบวนการคลิกของเราเนี่ยมาอยู่ปุ่มมาอยู่แท็กนี้ นั่นหมายความว่าการ attribute การ add ไอ้ class หรือ set attribute id กูอย่างเงี้ยเข้าไปเนี่ย จะไม่เป็นผล กับ ไอมาโคร